เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ยี่สิบสอง ข้าไปที่ตลาดมาเจ้าค่ะ แวะร้านของหวานร้านหนึ่ง บังเอิญได้เจอเถ้าแก่เนี้ย คุยกันถูกคอดี สามีรับฟังด้วยการพยักหน้า เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะทำให้ภรรยาของเขาอารมณ์ดีขึ้นจริงๆ เลยอยากจะขอบคุณเจ้าของร้านแห่งนั้นด้วย คุยอะไรกันล่ะ ข้าก็บ่นๆเรื่องลู่เหอให้นางฟัง ว่าบุตรชายดื้อรั้นไม่ยอมแต่งงาน ทำให้ข้าต้องลำบากใจ ไม่เห็นแก่ความหวังดีที่ข้ามีต่อเขา นางบอกว่าตัวนางเองก็มีบุตรชายเช่นกัน ยิ่งเติบโตก็ยิ่งควบคุมได้ยาก ไม่เหมือนเมื่อเขายังเล็ก ข้าเห็นด้วยจริงๆกับเรื่องนี้ แต่ก่อนไม่ว่าข้าพูดอะไร ลู่เหอก็จะเชื่อฟังเสมอ แต่พอเข้าไปอยู่ในกองทัพ เขาก็เริ่มไม่เชื่อฟังข้าอีกต่อไป แม้แต่ตอนนี้ก็กล้าที่จะปฏิเสธสตรีที่ดีเช่นลี่หยุน ที่ข้าตั้งใจเลือกมาเป็นอย่างดี นางยังคงเอ่ยด้วยความไม่พอใจอยู่บ้าง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่ได้โกรธอีกต่อไป ความไม่พอใจนั้นแตกต่างจากความโกรธ เมื่อไม่โกรธแล้วทุกอย่างก็ง่ายขึ้น นายท่านลู่จับมือฮูหยินเอาไว้ นางอาจอารมณ์ไม่ดีได้ง่าย แต่ก็เป็นคนมีเหตุผลเช่นเดียวกัน แล้วนางว่าอย่างไรหรือ นางบอกว่าลูกมิใช่สมบัติติดตัว เขามีชีวิตของตนเอง มีชื่อเรียกของตนเอง แม้เป็นเลือดเนื้อที่ข้าให้กำเนิด แต่ก็มิใช่ว่าชีวิตเขาเป็นของข้า เมื่อเขาเจ็บ ข้ามิได้เจ็บด้วย เมื่อเขาสุข ข้าก็มิได้ร่วมสุขด้วย การแต่งงานยิ่งเป็นเรื่องใหญ่ หากแต่งกับคนที่ไม่ได้รัก ภายหน้าพวกเราตายจากไปแล้ว เขาก็ต้องทนทุกข์อยู่เพียงลำพัง นายท่านลู่พยักหน้าด้วยท่าทีชื่นชม กล่าวได้ดี ดีจริงๆ อายุยังน้อยนักแต่ความคิดดี ฝีมือการทำของหวานก็ยอดเยี่ยม ข้ายังสัญญาเอาไว้ ว่าภายหน้าจะไปที่ร้านนั้นอีกครั้ง หากพวกท่านพ่อลูกไม่อยู่บ้านกับข้า ก็คงต้องไปพึ่งพาอาศัยคนนอกเป็นเพื่อนคุย ตอนนี้แม้แต่ลี่หยุนก็ไม่ได้มาเยี่ยมพวกเราอีก นางยิ้มเมื่อนึกถึงเถ้าแก่เนี้ยร้านหูต้าเซิน และถอนหายใจเมื่อนึกถึงสะใภ้ที่ตนหมายตาเอาไว้อย่างกู่ลี่หยุน อย่าคิดมากเกินไป ถ้าเจ้าชอบก็ไปเถิด ส่วนเรื่องลู่เหอ อย่าได้เป็นกังวล ไม่แน่หรอกว่าวันดีคืนดี เขาอาจจะจับมือภรรยา จูงหลานชายสักคนมาแนะนำให้พวกเรารู้จักก็ได้ นายท่านลู่กล่าวด้วยน้ำเสียงติดตลก ถึงวันนั้น ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่บุตรสาวขุนนาง เจ้าจะว่าอะไรหรือไม่ ลู่หูหยินไม่ได้ใส่ใจคำพูดของสามีนัก อาจเป็นเพราะคนอย่างบุตรชายไม่เคยข้องแวะกับสตรีใดมาก่อน แม้แต่กู่ลี่หยุนที่เติบโตมาด้วยกัน เขายังไม่ใส่ใจ แล้วจะไปแอบมีภรรยากับบุตรซ่อนไว้ด้านนอกได้อย่างไร นางจึงบอกด้วยท่าทางไม่ใส่ใจ ขอให้เขาพามาจริงๆเถิด จะเป็นชาวนาหรือขอทานก็ช่าง ลู่เหอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้าน ชายหนุ่มเพียงแค่ตั้งใจทำงานของตนต่อไป ตอนนี้เขายังต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น หนทางประนีประนอมที่คิดเอาไว้ ยังต้องได้รับการวางแผนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องของลู่หมิง เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนั้นมีเพียงมารดาในใจเท่านั้น สองแม่ลูกมีเพียงกันและกัน หากทำร้ายลู่หมิง ก็ย่อมส่งผลต่อเว่ยอันฉี หากทำร้ายเว่ยอันฉี ก็จะไม่มีวันได้รับการอภัยจากลู่หมิงเช่นกัน แม้หลังจากเปิดเผยว่าเขาคือบิดาของเด็กชาย ก็เชื่อว่าสถานะของเขาไม่อาจเทียบกับเว่ยอันฉีได้ เขาเองก็ไม่ต้องการทำร้ายสองแม่ลูกเช่นกัน แต่แผนการแรกคือการเข้าหาเว่ยอันฉีนั้นเป็นเรื่องยาก เขาต้องพบลู่หมิงเสียก่อน เพียงแต่ไม่รู้ว่าเว่ยอันฉีบอกอะไรเด็กชายบ้าง อย่างไม่ควรเข้าใกล้ท่านลุงแซ่ลู่ผู้นั้น หรือเขาเป็นคนอันตรายที่ต้องการลักพาตัว ร้ายแรงที่สุดคือเขาเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดที่ชั่วช้า ทิ้งแม่ลูกไว้กับความยากลำบาก เพื่อชีวิตที่รุ่งเรืองในเมืองหลวง แม้จะคาดการเช่นนั้น แต่ลู่เหอก็รู้ดีว่าเว่ยอันฉีจะไม่ทำเช่นนั้น ลึกๆในใจเขาเชื่อว่านางเป็นคนที่มีจิตใจดีและอ่อนโยน แม้แต่คนที่เกลียดที่สุด เว่ยอันฉีก็แค่ทำเป็นไม่สนใจ แต่ไม่ได้สาปแช่ง หรือต้องการให้อีกฝ่ายประสบกับภัยพิบัติในชีวิต ที่จริงแล้วดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักนางดี แต่กลับไม่มีความทรงจำอะไรเลย หลายวันที่ผ่านมา ชายหนุ่มพยายามหาข้อมูลมากมาย เขาดื่มยาที่เชื่อว่าจะช่วยบำรุงภายใน เขาเฝ้าคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหูซานทุกวัน แต่คล้ายมีหมอกหนาปกคลุมเอาไว้ ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร ก็ไม่มีภาพใดปรากฏ หรือที่จริงแล้วสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับฟ้าที่ผ่าลงมาในวันนั้น เดิมทีครอบครัวของเขาคิดว่ามันเป็นพร แต่ถ้าพรนี้ได้รับมาด้วยการแลกกับความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวของเขา ลู่เหอย่อมไม่เต็มใจที่จะแลกเพื่อเรื่องนี้ เขาสูญเสียเวลาหกปีกับภรรยาและบุตรชายของตน ทำให้ครอบครัวต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แม้ว่าพวกนางจะไม่ตาย แต่นั่นก็เป็นเพราะเว่ยอันฉีนั้นเข้มแข็งมาก หากนางอ่อนแอกว่านี้ แม่กับลูกชายจะเป็นอย่างไร เขาจะสูญเสียครอบครัวไป โดยไม่เคยรับรู้ถึงการมีตัวตนของพวกนาง ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเมืองหลวง มีลูกหลานมากมาย และเพลิดเพลินกับชีวิตที่เต็มไปด้วยชื่อเสียงของตน ในฐานะผู้ปกป้องบ้านเมือง เมื่อคิดเช่นนี้ ลู่เหอก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นเพียงสุนัขขี้ขลาดตัวหนึ่ง ความต้องการที่จะชดเชยให้สองแม่ลูกจึงยิ่งรุนแรงขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เลิกงานในลานฝึกทหาร เขาไม่ได้ขึ้นรถม้ากลับจวนแม่ทัพ แต่เลือกที่จะสวมเสื้อผ้าอย่างชาวบ้านทั่วไป แล้วปรากฏตัวที่ด้านหน้าร้านหูต้าเซิน ที่ยังคงเต็มไปด้วยผู้คน แม้ว่าจะใกล้เวลาปิดร้านเต็มทีแล้วก็ตาม ลู่หมิงกำลังนั่งทำการบ้านอยู่ด้านใน ขณะที่เว่ยอันฉีและคนงานของนางวุ่นวายอยู่ด้านนอก พวกเขาไม่หยุดทำงานและต้อนรับลูกค้าทุกคนด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าอากาศจะไม่ได้ร้อนมากนัก แต่ใบหน้านั้นก็เต็มไปด้วยเหงื่อ นางมีท่าทีเหนื่อยล้า ลองคิดว่านี่คือคนที่ควรจะเป็นฮูหยินของแม่ทัพใหญ่ แทนที่จะรายล้อมไปด้วยบ่าวรับใช้ นางกลับต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ เพื่อเงินทองในการดำรงชีวิต เร็วๆนี้เขายังได้ยินว่านางต้องการปรับปรุงพื้นที่ด้านข้าง เพื่อขยายร้านอีกด้วย ชายหนุ่มสั่งให้คนของเขามองหาร้านที่นางต้องการจ้าง เพื่อปรับปรุงร้านค้าด้านข้าง และเพื่อไม่ให้หญิงสาวปฏิเสธ ลู่เหอจึงไม่ได้แสดงตัว เขาเพียงช่วยจ่ายเงินหนึ่งในสามของราคาที่จะปรับปรุงร้าน เพื่อให้หญิงสาวจ่ายเงินน้อยลง และไม่ดูผิดปกติจนเกินไป แม้ว่าเขาคิดจะทำเช่นเดียวกันนี้กับวัตถุดิบต่างๆ แต่มันคงจะง่ายต่อการถูกค้นพบ ชายหนุ่มจึงเริ่มจากเรื่องนี้ก่อน เขามองอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งร้านค้าปิดลง คนที่เขาทิ้งเอาไว้ยังทำหน้าที่ได้ดี ด้วยการเฝ้าระวังความปลอดภัย เนื่องจากคำสั่งคือการดูแล เพื่อจัดการสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นภัยอันตรายของเว่ยอันฉีกับลู่หมิง พวกเขาไม่รู้ว่าควรจะรายงานเจ้านายดีหรือไม่ ว่าวันนี้มารดาของเขาปรากฏตัวขึ้นที่นี่ เพราะดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว พวกนางดูจะเข้ากันได้ดี มากกว่าจะเรียกว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ท้ายที่สุดแล้วชายคนนั้นก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง จึงรายงานออกมา วันนี้ลู่ฮูหยินเดินทางมาที่นี่ขอรับ ลู่เหอหยุดนิ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้น ลู่ฮูหยินจากคำรายงานไม่มีทางเป็นคนอื่นนอกจากมารดาของเขา ท่านแม่มาได้อย่างไร มีสิ่งใดผิดปกติหรือไม่ เท่าที่ดูเหมือนจะไม่มีขอรับ รถม้ามาจอดที่ด้านหน้าครู่หนึ่ง ฮูหยินก็ให้สาวใช้มาต่อแถว แล้วเข้าไปกินของหวานข้างในร้าน ข้าน้อยไม่ได้ยินว่าฮูหยินกับแม่นางเว่ยคุยสิ่งใดกัน แต่บรรยากาศก็ดูราบรื่นดีขอรับ ตอนกลับออกมาฮูหยินดูอารมณ์ดีกว่าตอนที่เข้าไปด้านในด้วยซ้ำขอรับ ชายหนุ่มถอนหายใจ ไม่คิดว่ามารดาจะรู้เรื่องของเขา เพราะต่อให้บิดารู้ แต่บิดาก็ไม่ใช่คนพูดมาก เรื่องนี้สำคัญอย่างไร บิดาของเขารู้ดีที่สุด เรื่องที่จะเอาไปบอกมารดาคงเป็นไปไม่ได้ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ น่าจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น จับตาดูเอาไว้ให้ดี ถ้ามีอะไรอีกให้รายงานข้าทันที ขอรับ ชายหนุ่มหันกลับไปดูร้านค้าอีกครั้ง ครู่หนึ่งเขาก็เงยหน้าขึ้น เมื่อรู้สึกว่าหน้าต่างที่ชั้นสองเปิดออก ทว่าสิ่งที่โผล่ออกมา คือแมวสีขาวขนฟูตัวหนึ่ง ลู่เหอจำเจ้าแมวตัวนี้ได้ทันที เขาเห็นมันหลายครั้งแล้ว และทุกครั้งเขาก็รู้สึกว่าแมวตัวนี้ดูเหมือนจะรู้ภาษามนุษย์ แม้แต่ในเวลานี้ ตอนที่มันนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่าง ก็คล้ายว่ามันรับรู้ถึงตัวตนของเขา และตั้งใจมองลงมา ไปหูไม่ได้บอกเว่ยอันฉีเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้านนอก อันที่จริงเขารับรู้มาระยะหนึ่งแล้ว ว่าคนของลู่เหอเฝ้าระวังอยู่รอบๆ เพราะรู้ดีว่าถ้าบอกไปนางจะรีบปฏิเสธ แต่เพราะตอนนี้เขาต้องเห็นแก่ความปลอดภัยของสองแม่ลูกมากกว่า แม้ว่าตนจะมีพลังมากพอที่จะปกป้อง แต่ก็ดีกว่าถ้าไม่ต้องออกแรงเองมิใช่หรือ หากมีใครบางคนรับรู้ว่ามีสัตว์เทพอยู่ที่นี่จะเป็นเรื่องใหญ่ อีกทั้งเขายังไม่ต้องการใช้พลังของตนมากเกินไป เพราะกลัวว่าใครบางคนบนสวรรค์จะรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในโลกมนุษย์ได้ นี่เป็นการดีที่เขาจะใช้พลังของตนให้น้อยที่สุด ลู่หมิงเดินทางไปเรียน เขาชอบการเข้าเรียน ชอบการศึกษา จนบางครั้งเขาก็คิดว่าตัวเองคงเหมาะกับการเป็นขุนนางฝ่ายบุญมากกว่าฝ่ายบู๊ เมื่อมารดาส่งเขาแล้วก็จากไป เด็กชายไม่เคยมีปัญหาในการมาสำนักศึกษา เขาไม่งองแง หรือคิดจะเล่นตลก เพื่อสร้างความยุ่งยากเหมือนเด็กคนอื่น จึงได้รับคำชื่นชมจากท่านอาจารย์อยู่เสมอ แต่วันนี้แตกต่างออกไป วันก่อนเขาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่ใจดี วันนี้หลังจากจบชั้นเรียนช่วงเช้า เขายังได้พบชายหนุ่มที่ดูคุ้นเคยในห้องของท่านอาจารย์ใหญ่ อีกฝ่ายไม่ได้แปลกใจ เพราะรู้มาก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าเด็กสกุลลู่คนนี้ดูเหมือนจะเป็นญาติของจวนแม่ทัพ เมื่อเด็กชายเข้ามาด้านใน ท่านอาจารย์ใหญ่จึงออกไป ท่านลุง ลู่หมิงแปลกใจที่เขาพบท่านลุงที่ดูคุ้นเคยในสำนักศึกษา แม้ว่าพวกเขาแทบจะไม่ได้พูดคุยกัน แต่เด็กชายก็ประทับใจชายคนนี้ ขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีเช่นกัน ลู่เหอนั่งลงตรงหน้าเด็กชาย พยายามวางมือลงบนศีรษะของเขา เพียงแต่ลู่หมิงก้าวถอยหลังออกไปเพื่อทิ้งระยะห่าง ความทรงจำที่ดีของเขาคือ ท่านลุงช่วยปกป้องเขาที่สำนักศึกษา ขณะที่ไม่กี่วันก่อนท่านลุงปรากฏตัวขึ้น และทำให้ท่านแม่ของเขาไม่สบายใจ แม้ว่าท่านแม่จะไม่ได้พูดอะไร เขาก็รู้ว่าท่านแม่ต้องร้องไห้ หลังจากที่พบชายคนนี้ ท่านแม่ทัพใหญ่ชะงักเล็กน้อย แต่ก็เข้าใจว่าประสบการณ์ครั้งล่าสุดที่พวกเขาพบกันเหมือนจะไม่ดี แม่ทัพใหญ่กล่าวอย่างใจเย็น ลู่หมิง ลุงไม่ใช่คนเลวที่ต้องการรังแกเจ้ากับแม่หรอกนะ ลุงเป็นสหายของท่านพ่อเจ้า แต่วันนั้นท่านลุงทำให้ท่านแม่ไม่สบายใจ นั่นเป็นเพราะว่าท่านแม่ของเจ้าคิดถึงท่านพ่อของเจ้ามากเกินไป ลุงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสนามรบ และอาจทำให้ท่านแม่ของเจ้าไม่สบายใจ เขาไม่กล้าบอกความจริง ทั้งยังไม่กล้าจะบอกฐานะที่แท้จริงของตนด้วยซ้ำ จริงหรือ ท่านลุงเป็นสหายของท่านพ่อจริงหรือ แน่นอน ไม่เป็นเพียงสหายเท่านั้น พวกเรายังเป็นเหมือนญาติกันด้วย เพราะเรามีแซ่ลู่เหมือนกัน เขาไม่ได้บอกชื่อจริงของตน เจ้าเรียกข้าว่าท่านลุงก็ได้ เด็กชายไม่เคยพบคนที่มีแซ่เดียวกับตนมาก่อน ญาติเพียงคนเดียวในความคิดของเขาคือท่านแม่เท่านั้น ที่จากไปแล้วก็คือท่านตากับท่านยาย แต่บัดนี้กลับมีญาติฝ่ายบิดาปรากฏตัวขึ้น ทั้งยังใช้แซ่ลู่เหมือนกันอีก ความรู้สึกต่อต้านชายหนุ่มตรงหน้าจึงเบาบางลงเล็กน้อย แต่ แต่ท่านแม่ดูเหมือนไม่ชอบท่าน แล้วท่านแม่ของเจ้าเคยพูดสิ่งใดหรือไม่ ลู่หมิงส่ายหน้า ต้องบอกว่าท่านแม่ไม่เคยพูดอะไรถึงชายตรงหน้าของเขาเลยมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วก็ตาม ราวกับว่าท่านแม่ไม่ได้ให้ความสำคัญแก่ชายคนนี้ ท่านแม่ไม่เคยพูดอะไรถึงท่านเลย ท่านแม่ทัพใหญ่ถอนหายใจ อย่างน้อยที่สุดทุกอย่างก็ไม่ได้เริ่มจากสิ่งเลวร้าย ใบหน้าของเขาจึงเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อมองเด็กชายที่อยู่ตรงหน้าเขา ถ้าเช่นนั้น เราก็ทำความรู้จักกันได้จริงหรือไม่ แต่เรื่องนี้ต้องเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะ เจ้าห้ามเล่าให้ท่านแม่ฟังได้หรือไม่ เหตุใดจึงเล่าไม่ได้ล่ะขอรับ เด็กชายไม่เข้าใจ เขาไม่เคยมีความลับกับมารดามาก่อน นี่ไม่ใช่ความลับ พวกเราจะบอกให้ท่านแม่ของเจ้ารู้แน่นอน แต่ต้องทำให้นางแปลกใจ เมื่อพวกเราสนิทสนมกันมากพอ อีกอย่าง ท่านแม่ของเจ้าไม่ชอบให้คนอื่นช่วยเหลือ แต่ลุงต้องการช่วยเหลือพวกเจ้า หากว่าภายหน้าเกิดเรื่องเดือดร้อนอะไรขึ้น เจ้าก็สามารถขอให้ลุงช่วยอย่างลับๆได้ รู้หรือไม่ เด็กชายทำตาโต ท่านลุงช่วยได้ทุกอย่างเลยหรือ แน่นอน ภายหน้าไม่ต้องกลัวว่าใครจะรังแกพวกเจ้าอีกต่อไป เว่ยอันฉีเอะใจว่าสองสามวันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับบุตรชายที่สำนักศึกษาบ้าง วันนี้นางเดินทางไปรับแบบปรับปรุงร้าน พร้อมกับข้อเสนอราคาจากร้านที่นางเคยเรียกใช้ครั้งที่ปรับปรุงร้านแรก เมื่อเห็นราคาหญิงสาวก็คิดว่าถูกกว่าที่คิดเอาไว้ เฒ่าแก่ยิ้มอย่างยินดี เขาบอกว่าเพราะเห็นว่านางเป็นคนขยัน ทั้งยังกลับมาเรียกใช้งานพวกเขาอีกครั้ง จึงคิดราคาใกล้เคียงกับราคาต้นทุน หวังว่ากิจการของนางจะดีขึ้น แล้วให้เขาเข้ามาช่วยขยายร้านให้นางอีกครั้ง หญิงสาวไม่ได้คิดมากเรื่องราคา เพราะคิดว่าสมเหตุสมผล และขอให้พวกเขาเริ่มเข้าไปปรับปรุงร้านทันที เนื่องจากโครงสร้างเดิมไม่ได้แย่ เพียงแต่ต้องต่อเติมและซ่อมแซมเล็กน้อย คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนสำหรับการปรับปรุงร้านทั้งหมด ตอนนี้นางดูสัญญาอีกครั้ง แม้ว่าจะอ่านคำทั้งหมดในนั้นไม่ได้ แต่หลังจากที่เรียนรู้จากบุตรชายทุกวัน เฝ้ามองเขาทำการบ้าน และได้รับคำแนะนำของเสี่ยวไปตลอดเวลาที่ผ่านมา หญิงสาวก็เข้าใจตัวอักษรเพิ่มมากขึ้น สามารถคาดเดาเนื้อหาในสัญญานั้นได้ หญิงสาวรู้สึกได้ว่าชีวิตของตนกำลังดีขึ้น แต่ชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางครั้งการมีชีวิตดีก็อาจไปสะดุดตาใครบางคนที่ไม่ชอบใจได้เหมือนกัน การที่ร้านหูต้าเซินเฟื่องฟูในช่วงเวลาไม่นานทำให้ร้านขนมที่อยู่มาก่อนไม่ค่อยพอใจ ร้านเหล่านี้บางร้านก็เป็นของขุนนาง บางร้านก็เป็นของพ่อค้าที่ทำการค้ามานาน แม้ว่าพวกเขาจะพยายามเลียนแบบชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกและปู้เตียง แต่พ่อครัวที่ขาดความเข้าใจก็ไม่อาจเลียนแบบให้ออกมาดีได้เท่าที่คิด เมื่อมองดูร้านหูต้าเซินที่ขายดีอย่างไม่หยุดหย่อน บางคนก็ไม่อาจซ่อนความริษยาได้อีกต่อไป โดยเฉพาะเมื่อพวกเขารู้ว่าร้านแห่งนี้ไม่มีเบื้องหลังอะไร อีกทั้งเจ้าของร้านยังเป็นเพียงหญิงม่ายมีลูกติดคนหนึ่งเท่านั้น ความคิดชั่วร้ายของพวกเขาจึงเกิดขึ้น ทันทีที่เปิดร้าน ร้านหูต้าเซินก็เต็มไปด้วยผู้คน วันนี้ยังเป็นวันหยุดของลู่หมิง เขาจึงนั่งอ่านหนังสืออยู่ด้านใน ขณะที่เว่ยอันฉีและคนงานกำลังช่วยกันต้อนรับลูกค้า และยกของจากครัวด้านในออกมาด้านนอก คนที่ต้องการซื้อกลับบ้านจะต่อแถวด้านหนึ่ง ส่วนคนที่ต้องการนั่งกินในร้านก็ต่อแถวอยู่อีกด้าน พื้นที่ภายในร้านไม่ได้ใหญ่นัก ถ้ายังขายดีเช่นนี้ต่อไป นางก็วางแผนว่าจะรับคนงานเพิ่มด้วยเช่นกัน เงินที่ได้จากร้านค้าในเดือนที่แล้ว เฉพาะกำไรอย่างเดียวก็เกือบสามร้อยตำลึง เป็นเงินเท่ากับที่นางหาได้ยามที่อยู่เมืองชายแดน หญิงสาวจึงไม่มีปัญหาที่จะจ้างคนงานเพิ่มสักคนสองคน หากร้านด้านข้างที่ได้รับการปรับปรุงเสร็จสิ้นแล้ว ก็จำเป็นต้องจ้างคนงานเพิ่มอีกจำนวนมากด้วยเช่นกัน นางไม่รู้ว่าระหว่างที่กำลังคิดเช่นนี้ จะเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันขึ้น ลูกค้าคนหนึ่งซึ่งนางไม่คุ้นหน้า นั่งกินอยู่ในร้าน แล้วเขาก็ล้มลงกับพื้นด้วยท่าทางเจ็บปวด ชายคนนั้นกุมท้องก่อนจะกลิ้งไปมาบนพื้น สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก ลูกค้าหลายคนที่นั่งอยู่ในร้านวางช้อนแล้วลุกขึ้นทันที เว่ยอันฉีวิ่งเข้าไปดูชายคนนั้น พยายามประคองเขาขึ้นมา เพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ใครจะรู้ว่าเขาเลือกที่จะปัดมือของนางออก แล้วเริ่มต้นโวยวายในร้านทันที ข้าปวดท้อง โอ้ย ปวดเหมือนไส้จะหลุดออกมาอยู่แล้ว เพราะของที่เจ้าทำนั่นล่ะ ของเหล่านี้มีพิษใช่หรือไม่ โอ้ย ของเหล่านี้ต้องมีพิษ เขาโวยวายใหญ่โต เสียงของชายคนนั้นยังดังเสียจนแม้แต่คนที่เดินผ่านไปมาก็ได้ยิน พวกเขาต้องการเข้ามาร่วมสนุกกับการแสดงงิ้วครั้งนี้ ใช่แล้ว วันก่อนข้าซื้อกลับไปกินที่บ้าน ก็รู้สึกปวดท้องเช่นกัน เสียงที่ไม่รู้ที่มาเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ ใบหน้าของเว่ยอันฉีซีดลงทันทีที่ได้ยินเรื่องเหล่านั้น นางไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นางมั่นใจในคุณภาพของหวานที่ตนทำมาก นางควบคุมการทำทุกขั้นตอน ไม่เคยมีของเหลือเก็บ แม้แต่น้ำเต้าหู้ก็ยังทำแบบวันต่อวัน ไม่มีทางที่ของหวานของนางจะทำให้ใครป่วย เป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ข้าควรตามหมอมาดูอาการท่าน หญิงสาวเงยหน้าขึ้น นางต้องการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดไม่เป็นความจริง จึงขอให้คนงานของนางรีบไปตามหมอมาดูอาการของเขา แต่คนที่อยู่ด้านนอกกลับพยายามขัดขวาง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ